Look! What? Hey!
Did you hear that? No. I heard like
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่มีคนส่งมาให้เจ้าของช่องได้นำไปทำเป็นหนังสั้นนะครับซึ่งเรื่องทั้งหมดมีอยู่ว่า เขาคนนี้ได้กลับเข้าคอนโดหลังจากไปทำธุระข้างนอกมาระหว่างนั้นเขาก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่างจึงได้หันหลังกลับไปดูก่อนจะเจอเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีรูปร่างสูงใหญ่กำลังยืนนิ่งอยู่ตรงหน้า ซึ่งทำเอาเขาตกใจเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรในตอนนั้นจึงทำท่าว่าจะเดินต่อไป
Eh? Eh? Kenapa dia diri macam tu eh? Siap takutkan aku je. Eh. Apa pasal dia?
แต่เมื่อหันกลับไปมองอีกครั้งหญิงแปลกหน้าคนนั้นก็ได้มาอยู่เบื้องหน้าของเขาแบบใกล้มากชายคนนี้คิดว่าเธอคงไม่พอใจที่เขาหันกลับไปมองเธออยู่บ่อยๆจึงได้กล่าวขอโทษขอโพยไปก่อนที่จะรีบเดินออกไปจากบริเวณนั้น
Eh, eh, oh, sorry, sorry. Hah? Apa pasal tu? Eh, eh, sorry, sorry.
ระหว่างที่กำลังเดินไปที่ห้องเขาก็สังเกตเห็นชุดต่างๆที่แขวนไว้แถวทางเดิน ระหว่างนั้นเองก็ได้มีน้ำหยดลงมาใส่รองเท้าของเขา
Balik-balik gantung telekung kat sini tau. Eh. Air apa ni?
ชายหนุ่มสงสัยว่าน้ำที่หยดลงมานั้นมันมาจากไหนก่อนที่จะเจอเข้ากับเท้าของใครบางคนที่ห้อยอยู่ตรงหน้าแบบสยองขวัญ
Eh. Air apa ni? Eh.
เมื่อเงยหน้าขึ้นไปดู เท้านั้นก็ได้หายไป พร้อมกับชุดที่แขวนเอาไว้ที่นั่น ถึงตอนนี้เขาก็คิดว่าน่าจะโดนผีหลอกเข้าแล้วแน่ๆ จึงได้รีบวิ่งกลับเข้าไปที่ห้องทันที
Ya Allah.
พอถึงห้องแล้วเขาก็รู้สึกโล่งใจขึ้น คิดว่าคงจะปลอดภัยแล้ว แต่ว่าจู่ๆประตูห้องของเขาก็ได้เปิดออกเอง และหน้าห้องก็มีผู้หญิงที่เขาได้เห็นในตอนแรกยืนอยู่ ผู้หญิงคนนั้นได้เอาผ้าคลุมหน้าออก และเผยให้เห็นว่าใบหน้าของเธอนั้นดูสยดสยองแค่ไหน ระหว่างนั้นชายคนนี้ก็เกิดอาการชักเกร็งไปด้วย ก่อนที่จะหมดสติล้มลงไป ใครได้เจอแบบนี้ก็น่ากลัวว่าจะหัวใจวายเอาได้ง่ายๆเลยนะครับ ก็ได้แต่หวังว่าคุณจะไม่ใช่รายต่อไป เรื่องราวของ skinwalker ได้รับความสนใจมากในต่างประเทศ พวกเขาเชื่อกันว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตตกสำรวจที่อาจจะซ่อนตัวอยู่ในป่าลึกหรือในท่อใต้ดิน หรือแม้แต่ในตามบ้านร้าง มันมีความแข็งแกร่ง และมีอำนาจพลังบางอย่าง บางความเชื่อก็ว่ากันว่ามันเป็นสัตว์ในตำนานของบางชนเผ่า แฝดจากช่อง Twin Paranormal ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับฟาร์มแห่งหนึ่ง ที่มีคนพบศพของคนพื้นเมือง ถูกฝังอยู่ใต้ฟาร์มแห่งนี้ วันดีคืนดีก็มีคนสามารถจับภาพของผู้หญิงสวมชุดสีขาวยืนอยู่ซึ่งคาดว่าเธอน่าจะเป็นวิญญาณ ด้วยข้อมูลหลายๆอย่างที่พวกเขาได้รับมา ทำให้ทั้งคู่เชื่อว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของ skinwalker หรือไม่ก็อำนาจอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นอาถรรพ์ของพื้นที่ คือต้องแยกกันก่อนนะครับ ระหว่างเรื่องราวของวิญญาณ และเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตลึกลับตกสำรวจ คืนนี้พวกเขาจะเข้าไปยังฟาร์ม เพื่อสืบสวนเรื่องดังกล่าวดูเมื่อไปถึงแล้วก็เริ่มทำการตรวจสอบ โดยการช่วยกันวางแรมพอตไปทั่วฟาร์ม คาดหวังว่ามันจะจับสัญญาณอะไรบางอย่างได้
If anybody is here, and if you could just give us a quick sign.
They may have followed us, man.
Is this the same person we spoke to?
Remember, touch that for yes.
Use your energy, please. Thank you.
จนกระทั่งในช่วงหนึ่งที่มีเสียงเรียกชื่อของไรอันดังออกมาและตอนนั้นเองตากล้องของพวกเขาก็ได้ถ่ายรูปติดกับพลังงานบางอย่างที่มีลักษณะเป็นสีขาวกำลังลอยอยู่ข้างหลังของชายคนนี้ทำให้ทั้งหมดรู้สึกขนลุกมาก
Again?
Twice?
Again?
Two in a row's never happened. Never. Literally never.
Why are you saying my name?
What? You get something?
He just took two photos,
First one.
like back to back.
Orb? No shot. No shot.
Gone.
Your grandma was behind you.
Yeah, she was right there,
Really?
Your grandma was behind you.
baby. Right there, you can see the orb. Look at.
And then it's gone.
Whoa, dude, I am...
หลังจากนั้นพวกเขาก็พากันเดินสำรวจไปทั่วจนมาถึงที่จุดหนึ่งก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นพวกเขาพยายามทักทายเผื่อว่านั่นจะเป็นคนแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับเลย
There's somebody there. Dude, how? Hello? You're not supposed to be over here.
สักพักเสียงจากแรมพอร์ตก็ได้ดังขึ้นอีกหนเหมือนว่ามีบางสิ่งอยากจะสื่อสารกับพวกเขา
Now speak into this. They're contained.
Containing the, the evil.
Use your energy, please. Somebody's showing us that they're here.
จังหวะนั้นเองได้มีรูปร่างบางอย่างปรากฏตัวออกมายืนอยู่ตรงพุ่มไม้ใกล้ๆสิ่งนั้นได้เดินออกมาจากความมืดแล้วก็ยืนจ้องทั้งหมดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะหายลับเข้าไปในพุ่มอย่างเป็นปริศนา
Please.
What'd you just hear?
Branch just broken. That was a thick ass branch. Hey, come on. Please.
What'd you just hear?
Branch just broken. That was a thick ass branch.
หรือว่านั่นอาจจะเป็น skinwalker หรือไม่ก็วิญญาณที่อยู่ที่นี่แต่แน่ใจได้อย่างหนึ่งคือสิ่งนั้นกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ ที่นี่คือสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่สร้างอยู่ใจกลางทุ่ง เดิมทีแล้วที่นี่เรียกว่าบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าของคุณพ่อชาลี ซึ่งเป็นนักบวชที่มีชื่อเสียงมาก แต่เนื่องจากที่นี่มีเรื่องลึกลับเกิดขึ้นมากมาย จนสุดท้ายก็ต้องปล่อยให้มันร้างไป และย้ายไปอยู่กันที่อื่น
Incluso algunas ya no están puestas.
Sí.
¿Pero quieres calarle?
Vamos.
สภาพภายในตอนนี้ล้วนโล่งเตียน แต่ก็เต็มไปด้วยบรรยากาศที่วังเวง อีกทั้งยังมีสัตว์แอบเข้ามาอาศัยอยู่
Hola, bebé. Aquí estamos, hermoso. Hola, precioso. Aquí estamos, mi amor. Aquí estamos.
ระหว่างนั้นหนึ่งในสมาชิกได้นำเครื่อง อี เอ็ม เอฟ ขึ้นมาใช้ทดสอบ พร้อมกับเดินไปทั่วๆ เพื่อจะจับสัญญาณของผีปรากฏตัวขึ้นมาได้
Aquí está.
จนมาถึงยังห้องหนึ่ง ที่พวกเขารู้สึกว่ามีพลังงานมากมายอยู่ที่นี่ หลังจากนั้นก็มีเสียงคลื่นถี่ๆดังออกมาจากวิทยุสื่อสารอยู่ตลอด
¿Podemos ayudarte? ¿Qué quieres de nosotros?
เควินและฟาบิโอจึงได้เดินตามคลื่นเสียงนั้นไป ซึ่งขณะนั้นกล้องของพวกเขาก็ได้จับภาพบางอย่างเอาไว้ได้นะครับ โดยเป็นรูปร่างสีดำที่ยืนอยู่ในห้องข้างล่าง เหมือนจะกำลังจ้องมองมาที่พวกเขา น่าใจหายที่ตอนนั้นไม่มีใครสังเกตเห็นเลย ต่อมาในการสำรวจช่วงท้าย ทั้งคู่ก็ได้เจอกับรอยมือ บนผนังที่ลากยาว อาจเป็นไปได้ว่าจะเป็นมือของวิญญาณเด็กคนหนึ่งที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่
Las manos, ¿eh?
Manos más. ¿Esa música la emití, la emitiste tú? ¿Fuiste tú?
สุดท้ายแล้วการสำรวจของพวกเขาก็จบลง จึงได้กล่าวสรุปและยุติการถ่ายทำไว้แต่เพียงเท่านี้ บ้านหลังนี้มีชื่อเรียกกันว่า Truckee River Murder House เนื่องจากในอดีตมีครอบครัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ด้วยกันห้าคนพ่อแม่ลูก แต่ถูกคนโบกรถฆาตกรรมจนเสียชีวิตหมดบ้าน จึงทำให้ที่นี่รกร้างไปในที่สุด วันนี้ทีมงานได้มาถึงยังสถานที่ลึกลับแห่งนี้แล้ว
Um, but yeah, pretty, pretty crazy tragedy. Um, you know, five people murdered by, uh, I think it was a hitchhiker is what I heard. Uh, just somebody just wandering through town, broke in and killed uh, mom, dad, and three children. We decide to start the night off with a spirit box session in the main part of the house.
หลังจากติดตั้งกล้องไว้ทั่วบ้าน พวกเขาก็เริ่มต้นด้วยการเปิดเครื่อง spirit box พร้อมกับเดินเข้าไปข้างใน ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ทีมงานคาดว่าครอบครัวน่าจะถูกฆาตกรรมลงที่นี่
Was somebody murdered in here? That was a weird...
Yeah.
That just said yeah. I heard yeah.
ระหว่างนั้นก็ได้มีเสียงผู้ชายดังออกมา ดังมาจากเครื่อง spirit box ทำเอาทั้งหมดเกิดอาการประหลาดใจ แล้วรู้สึกขนลุกไปตามๆกัน
I don't know what that was. That
Me neither.
that was I got I got chills after that one.
The eerie <laughs> that
What was that?
was weird.
Did you hear that?
The, the eerie part right now
Huh?
is this floor.
หลังจากนั้นทีมงานก็พยายามจะขอให้ใครคนนั้นได้พูดส่งเสียงผ่านเครื่องมืออีกครั้ง แต่ก็ไม่มีสัญญาณตอบกลับมาแล้ว
That's not that's not like he.
Yeah, I heard he would.
Or he will. Did you hear will too? I kind of. What does that say? Can you tell us what that says?
พวกเขาจึงพากันออกมาสำรวจข้างนอก ซึ่งตอนนั้นชายคนนี้ก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ดังขึ้น จนเมื่อหันหลังกลับไปถามเพื่อน เพื่อนก็บอกว่าไม่ได้ยิน ทำเอาทุกคนงงไปกันหมด
Did you hear that?
No.
I heard like a young sounding, um, like almost cry. Like, ah, but like young.
Did you hear that?
และในช่วงเวลาที่กำลังสำรวจต่อไป กล้องของทีมงานก็ถ่ายติดบางอย่าง ซึ่งเป็นมือเล็กๆ ที่ยื่นออกมาจากช่องของห้องใต้ดินโผล่ออกมาครู่เดียว มือปริศนานั้นก็ชักกลับหายเข้าไป
If you look closely, it appears that a hand is sticking out of the basement window, and as soon as we turn the corner, it quickly retreats back inside. Dude, this place is like getting, getting hyped.
ซึ่งก็มาเห็นกันในตอนขั้นตอนเช็ควิดีโอนะครับ แต่ที่นี่ก็น่าจะมีอะไรบางอย่างแน่ๆ อย่างน้อยที่สุดแม้พวกเขาจะไม่เห็น แต่ตลอดเวลาที่อยู่ที่นั่นก็รู้สึกได้ เรื่องนี้คล้ายๆกับเรื่องจริงที่เคยมีคนจากทางบ้าน ได้ส่งมาให้หลอนก่อนนอนทำคลิปนะครับ อยู่ในคลิปเรื่องเล่าจากทางบ้านคลิปล่าสุด ถ้าใครสนใจจะเข้าไปดู ก็จะให้ทีมงานขึ้นภาพเอาไว้ให้นะครับและผมจะวางลิงก์เอาไว้หลังคลิปนี้ บาบาร่าส่งเรื่องมาถึงสองหนุ่มนักสืบเรื่องลี้ลับ ว่าหลังจากที่ลูกคนเล็กของเธอเสียชีวิตไป เคเลบลูกชายคนโตก็เริ่มมีอาการแปลกๆ เขารู้สึกโดดเดี่ยว และสร้างเพื่อนในจินตนาการขึ้นมา หลังจากนั้นบุคลิกของเขาก็เปลี่ยนไปด้วย เขากลายเป็นคนหัวรุนแรง มีนิสัยก้าวร้าวมากขึ้น
Since creating this imaginary friend, his personality completely changed. Caleb, who was always peaceful, has started fighting with his friends and became violent and aggressive. She thinks his imaginary friend told him to do this. She's worried that her son is losing his mind.
วันดีคืนดี เธอก็เห็นลูกชายคุยอยู่คนเดียว เธอกลัวว่าจะมีผลกระทบต่อจิตใจของเขา ในเรื่องความโศกเศร้าจากการเสียน้องชายคนเล็กไป เธอจึงขอร้องให้เชสเตอร์และปาร์เกอร์ช่วยเข้ามาตรวจสอบให้หน่อย
Now, Barbara wants us to help talk some sense into her son before he hurts someone or himself. So tonight, we're gonna head out to their house.
เธอออกมาเปิดประตูต้อนรับทั้งสอง และพาไปที่ห้องนอนของลูกชาย เมื่อมาถึงยังห้องนอนของเคเลบ ปาร์เกอร์ก็ได้ตรงเข้าไปหาเขา ระหว่างนั้นก็ได้เจอกับรูปวาดแปลกๆ ที่วางอยู่แถวนั้น แต่ก็ดูเหมือนว่าทุกคนจะไม่ได้เอะใจอะไร
Bro, be careful. It's fine.
Hey, buddy. How are you?
ปาร์เกอร์เข้าไปใกล้เคเลบสอบถามพูดคุยละลายพฤติกรรม
The problem is, he feels like he's alone right now, and he doesn't have anyone to talk to. You see this? I'm eye level with him to show we're equal.
แต่จังหวะนั้นเองเคเลบก็ได้พ่นอะไรบางอย่างเข้ามาใส่ที่ใบหน้าของปาร์เกอร์เต็มๆ เชสเตอร์พยายามบอกกับปาร์เกอร์เพื่อน love ว่าเคเลบดูไม่ปกติแล้วแน่ๆแต่ปาร์เกอร์ก็ใจเย็นมากและดูเหมือนจะไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น
Bro, I told you! Something isn't right with him! Yeah, I'd be sick too if my brother died. Listen, I need to clean myself off. Then let's set up some cameras.
หลังจากที่ล้างตัวเสร็จทั้งสองก็พากันไปติดกล้องไว้ทั่วบ้านเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เชสเตอร์ได้สังเกตเห็นถึงอะไรบางอย่างจึงเรียกให้เพื่อนไปดูพบว่าเป็นตัวประหลาดคอยาวที่ตอนนี้กำลังชะโงกหัวเข้ามาในห้องนอน
Wait, bro. What? One of our cameras already spotted something. Look. What is that? I think it's just a glitch or something. That's not a glitch. Dude, something's there. All right, let's go check it out.
ทั้งสองคนเกิดอาการสงสัยว่าสิ่งนั้นคืออะไรจึงเข้าไปตรวจสอบที่ห้องดังกล่าวแต่ก็ไม่เจอกับอะไรเลย
I think it was over there. What's in there? Huh. Bro.
จนกระทั่งที่ตัวประหลาดนั้นได้โผล่ออกมาอีกครั้งและใช้มือทำให้แจกันร่วงลงไปน่าเสียดายที่ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์นี้
Dude, why would you knock that over?
เชสเตอร์เริ่มรู้สึกใจคอไม่ดี จริงๆเขาก็ใจคอไม่ดีมาโดยตลอด ได้พยายามบอกกับเพื่อน ว่ามีบางสิ่งอยู่กับพวกเราที่นี่ ซึ่งปาร์เกอร์คนซื่อก็ไม่เชื่อ บอกว่าเขาเช็คดูแล้วที่นี่ไม่มีอะไร มีแต่คุณแม่และลูกชายที่เสียใจจากการเสียน้องชาย
Why would you knock that over? I didn't. Something pushed that on me. There's something in here with us. Look, there's nothing in here. I just checked. Let's just go talk to Barbara now.
หลังจากนั้นทั้งสองก็พากันเข้ามาในห้องนอน เชสเตอร์ก็ยังยืนยันว่าที่นี่ดูแปลกนี่ จนปาร์เกอร์สวดยาวว่าอย่าคิดมาก ก่อนที่จะหนีไปนอน
All I see is a boy who lost his brother, and no one else seems to care. Bro, whatever that thing we saw on the camera was, it doesn't want us here. We already checked, and there was nothing there. And we're not leaving without observing her son's behavior at night. Let's just go to sleep.
คืนนั้น ในระหว่างที่ทุกคนกำลังนอนหลับ จู่ๆกล้องในห้องของเคเลบก็ได้จับภาพตัวประหลาดนั้นไว้ได้อีกครั้ง ซึ่งมันได้พูดคุยบางอย่างกับเขา แต่ก็ดูเหมือนว่าการสนทนาดูท่าจะไม่ดี เพราะตอนนี้เจ้าตัวประหลาดดูเหมือนจะเกิดอารมณ์โมโหมาก และได้เข้าไปเขมือบหัวของเคเลบ จนเขาเองร้องออกมาลั่นบ้าน เมื่อปาร์เกอร์และเชสเตอร์ได้ยิน จึงสะดุ้งตื่นขึ้น และรีบวิ่งไปที่ห้องนั้นทันที แต่ว่าพวกเขาก็ไม่เจอเคเลบแล้ว เจอเพียงแต่น้ำเมือกดำๆที่เปื้อนผ้าอยู่
Parker, what is it?
ตอนนั้นเองที่ได้มีบางสิ่งเข้ามาโจมตีเชสเตอร์ ซึ่งพวกเขาก็มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่พอมองผ่านกล้อง จะเห็นว่าตัวประหลาดนั้น ตอนนี้ได้บีบคอของเชสเตอร์เอาไว้ โชคดีที่เขาสามารถดิ้นหลุดออกมาได้ จากนั้นปาร์เกอร์ก็ได้เห็นตัวประหลาดนั้นผ่านกล้อง ซึ่งตอนนี้มันกำลังเกาะอยู่บนเพดาน ก่อนที่สิ่งนั้นจะหนีออกไปจากห้อง และเข้ามาในห้องนอนของบาบาร่า จนทำให้เธอตกใจกลัว
Look! What? I can see it! Huh? It's leaving the room. Come on! Okay.
สองหนุ่มรีบวิ่งตามจะไปช่วย แต่ก็พบว่าตอนนี้ตัวประหลาดดังกล่าว ได้กลืนกินบาบาร่าไปแล้ว
He's got Barbara! We gotta go!
มันเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาเพิ่งคิดได้ ว่าไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้มากกว่านี้แล้ว ทางเดียวที่จะทำได้ คือต้องหนีเอาชีวิตรอดออกมาจากบ้านหลังนั้นก่อน
Dude, what was that thing? I couldn't even see it. I don't know, but I think it took Barbara. Who the hell is Barbara? Let's just go to our car. Okay.
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ